เงินเดือน หกหมื่นหนึ่งพัน บรรจุ หนึ่ง มิถุนายน สามแปด จากเกษียณ สามสิบ กันยา เจ็ดหก เงินเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ กบข แปดเปอร์เซ็นต์ อายุราชการ สามสิบ ปี เกษียณอีก แปด ปี จะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดเฉพาะเงินบำนาญนะครับ ส่วนเงินกบขเนี่ยไปดูได้ภายในแอปของตัวเองเลยนะครับ ไม่ยากดูในแอปนะครับ แล้วก็ดูว่าประมาณการตอนนี้จะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ จะได้วางแผนถูก ซึ่งในแอปนั้นน่ะก็ลองไปดูไว้ก่อนนะครับ ส่วนจะได้มากได้น้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแผนลงทุนด้วยนะครับ เป็นการประมาณการไม่ใช่การ confirm ว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดอ่ะ ทีนี้กลับมาเคสนี้นะครับ บอกว่าตอนนี้เงินเดือน หนึ่งหมื่น อ่ะ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็คือเงินเดือน ตุลาหกเจ็ด อ่ะทีนี้ก็เพิ่มปีละ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็จะมาตันประมาณเมษา เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ตันนะครับ คิดว่าตันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเกษียณ สิบ ปีนะครับ ก็คือจะไปเกษียณ เจ็ดสิบหก นะครับ พูดง่ายๆเคสนี้นะครับ เงินเดือน สุดท้ายกับเฉลี่ย หกสิบ เดือนเท่ากันนะครับ ก็คือ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย อ่ะ ทีนี้เมื่อมาดูการเป็นสมาชิกกบขนะครับ การเป็นสมาชิกกบขนับเวลาราชการก่อน เวลาราชการนะครับ หนึ่ง มิถุนาสามแปด นะครับ จนถึง สามสิบ กันยาเจ็ดหก ได้เวลาราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน หนึ่ง วัน สมาชิกกบขเนี่ยเอาเศษวันเศษเดือนมาคิดด้วยได้ สามสิบแปดจุดสามสี่ คนไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับ ไม่ถึง หก เดือนปัดลงเหลือ สามสิบแปด อ่ะ เมื่อมาคิดบำเหน็จรับครั้งเดียวจบนะครับ สิทธิรักษาพยาบาลไม่มีนะครับ รับ เป็นเงินก้อน นะครับ สำหรับใครที่จะวางแผนรับบำเหน็จก้อนลองคิดดีๆนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นสมาชิกกบขได้ สองล้านหก นะครับ ไม่เป็นก็ได้ สองล้านหก นะครับ กบขนี่จะได้มากกว่านิดนึง เนื่องจากว่ามีเศษเดือนติ่งขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดจะรับบำนาญนะครับ สมาชิกกบขเนี่ยจะใช้เฉลี่ย หกสิบ เดือนนะครับ ซึ่ง เฉลี่ย หกสิบ เดือนเนี่ยจะคำนวณออกมาแล้วเนี่ยได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ เฉลี่ย หกสิบ เดือนคูณด้วยเวลาราชการหารด้วย ห้าสิบ จะได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ว่ามันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือได้ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ก็พูดง่ายคือใครจะคำนวณแบบถ้าเกิดเวลาราชการเกิน สามสิบห้า ปีเนี่ยก็เอาเงินเฉลี่ย หกสิบ เดือนเนี่ยคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ได้เลยนะครับ ก็จะออกมาเป็น สี่หมื่นแปดพัน แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับ จะใช้เงินเดือนสุดท้าย หกหมื่นเก้าพัน คูณด้วยเวลาราชการหารด้วย ห้าสิบ นะครับ ก็จะออกมาเป็น ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ดังนั้นคนที่เป็นสมาชิกกบขหรือไม่เป็นกบขเช่นข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะเกิดส่วนต่างกันประมาณเดือนละ สี่พัน กว่าบาทนะครับ เมื่อเอามาคิดบำเหน็จตกทอดคูณด้วย สามสิบ นะครับ เป็นกบขเนี่ยได้ล้านสี่ นะครับ ไม่เป็นกบขได้ประมาณล้านห้ามีเงินต่างกันประมาณแสนสองนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการเบิกบำเหน็จ ดำรงชีพนะครับ ก็คือ บำเหน็จตกทอดเนี่ยได้สามสิบก็คือจะได้วันที่เสียชีวิตแล้วนะครับซึ่งเขาก็อนุญาตให้แบ่งมาใช้ก่อนนะครับก็คือสิบห้าเท่าของบำนาญนะครับเรียกว่าบำเหน็จดำรงชีพเคสนี้นะครับบำนาญ สี่หมื่นแปดพัน จะได้บำเหน็จดำรงชีพประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ซึ่งเขากำหนดว่าไม่เกิน ห้าแสน นะครับแบ่งจ่ายเป็นตอนที่เกษียณ สองแสน อายุ หกสิบห้า อีก สองแสน อายุ เจ็ดสิบ อีก หนึ่งแสน รวมกันเป็น ห้าแสน ดังนั้นเคสนี้นะครับเมื่อ เสียชีวิตไปแล้วนะครับหลังจากที่เบิกบำเหน็จตกอาดำรงชีพไปหมดนะครับก็จะเหลือ บำนาญให้ทายาทเนี่ยเหลือเงินก้อนให้ทายาทอีกประมาณ เก้าแสน กว่าบาทนะครับสำหรับเคสนี้ ใครที่ สนใจนะครับอยากลองคำนวณบำเหน็จบำนาญก็ลองพิมพ์เข้ามานะครับว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะครับเงินเดือนสุดท้ายประมาณเท่าไหร่นะครับมีตันหรือเปล่าอายุราชการบรรจุเมื่อไหร่เกษียณเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเป็นเคสที่ผมยังไม่เคยทำหรือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจก็จะขออนุญาต นำมา คำนวณแบบนี้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆนะครับแต่ถ้าเกิดเคสไหนมีกันเยอะแล้วนี่ก็อาจจะไม่ไม่ได้มาคำนวณให้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ ขอบคุณแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ